สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้ก็มาพบมาเจอกับเซียนซองอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มาพบมาพอกันทางช่อง YouTube บุญนำโชคคือเก่าค่ะ คลิปนี้นะคะเซียนซองมีแนวทางเลขลาวมื้อนี้มาฝากค่ะ ลาวพัฒนานะคะ วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด ค่ะ โดยคลิปนี้นะคะจะมัดร่วม สาม สำนักในคลิปเดียวเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะจังใดนะคะก่อนที่เฮาสิเข้าไปเบิ่งเข้าไปเอาตัวเลขนะคะไผเข้ามาแล้วเซียนซองกับฝากทุกท่านทุกคนค่ะ ฝากซอยกันกดถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน กดไลค์กดแชร์แล้วนะคะ ผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งฝากกดไว้นำแน่เนาะเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆมือค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันดีกว่าว่าสามสำนักในคลิปนี้มีไผแน่นะคะ แล้วก็ทั้งสามสำนักเพิ่นปล่อยที่ดีที่เด็ดหยังมาฝากเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่าสำหรับเลขลาวนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับเซียนสองเป็นคลิปแรกค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะคลิปแรกนี่นะคะเซียนสองมีแนวทางนะคะ ร่วมสามสำนักมาฝากก่อนนะคะสามสำนักในคลิปนี้มีไผแน่นะคะหนึ่งเลยนะคะ มีของเซียนโคราชค่ะสองก็คือพอเซียนสองห้องนะคะสามก็คือปู่ซุ่มเงียบค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะมาร่วมสามสำนักในคลิปเดียวก่อนนะคะจังใดผู้ใดเป็นแฟนคลับพ่อสุระหรือว่าผู้เฒ่านำโชคเนาะเดี๋ยวเบิ่งคลิปนี้จบนะคะเซียนซองจะสัมภาษณ์พ่อลงให้เป็นคลิปถัดไปค่ะเว้าถึงแนวทางเลขลาวพัฒนานะคะ ช่วงนี้กะดุเดือดมากๆนะคะหลายสำนักกับผ้า เอฟ ซี โชค เอฟ ซี มานมาบ่หน่อยเนาะอย่างเช่นนะคะเซียนโคราชในมือนี้คุณบอกคุณแม่เซียนซองบอกเลยว่าจับตามองให้ดีๆนะคะ เลขออกไปมือมือวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องยอมรับเนาะของเซียนโคราชหลุดเป็นอย่างเซียนซองคือเว้าย่ำเพราะว่าอีหยังนะบอกเพราะว่าเพิ่นมีฉายาค่ะคุณบอกคุณแม่คะเซียนโคราชนี่หลุดไม่เกินงวดว่าสั่นจอบทาจอบเอางวดหลุดหันละเออหลุดปั๊บนี่งวดถัดมานี่เตรียมโดดจักได้เลยนะคะเพราะว่าหลุดบ่เกินงวดงวดถัดมานี่แม่นเขาแม่นโชคแม่นผ้าเฮาโชคเฮามาโหลดสันดีเซียนซองวาหนนะเนาะจังใดกะมือนี้ลองพิจารณาแนวทางของเซียนโคราชเบิ่งค่ะคุณพ่อคุณแม่คะอ่าเว้าถึงช่วงนี้กะ สำหรับผู้ใดนะคะ อ่าผิดหวังเนาะในส่วนเลขลาวเมื่อวานนี้นะคะกะเอ้ยในส่วนเลขไทยเมื่อวานนี้โอ้ยลืมข้าวหลงลืมนะคะมือนี้มาเอาคืนคุณพ่อคุณแม่มาจอบตอดเอาลาวเฮานี่ล่ะพ่อได้ทุนพ่อได้กำไรคืนแน่นะคะเลขลาวกะดีอย่างหนึ่งนะคะบ่ค่อยอันเออเลขไทยนี่เก้าสิบเก้าตัวว่าซั่นอันไปแล้วแปดสิบตัวเหลือไว้อีกสิบตัวหั่นล่ะตัวเฮาบ่อยากลงทุนหั่นน่ะโอ้ ยสร้างเป็นซะนี่เอออารมณ์ยังบ่ออกจากไทยอยู่ที่เซียนส่องก็ได้อะทีมทีมไปนะคะเลขไทยก็ค่อยว่ากันนะคะมือนี้คลิปนี้มาเบิงเลขลาวก่อนก่อนที่สิเบิงตัวเลขแนวทางนะคะขอขายของก่อนคุณพ่อคุณแม่คะเซียนส่องจะลืมนะคะสำหรับ เอฟ ซี นะคะที่สนใจในส่วนครีมหน้าสวยหน้าใสนะคะใครที่มีกำลังอ่ากำลังมองหาครีมดีๆเนาะที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะผิวหน้ามองคล้ำค่ะอยากได้ครีมดีๆไปเฮ็ดให้เจ้าของผู้จบผู้งามขึ้นหลังจากที่ไปเลาะบุญอ่ากินบุญเดือนซี่แน่เออไปเต้นนาห้านแน่นะคะหรือว่าไปแห่อ่ากันร้อนแน่นะคะถืกแดดถืกหยังมลภาวะเฮ็ดให้หน้าดำหน้าคล้ำหน้ามองอยากได้ครีมดีๆไปลองใส่ลองเอาตัวนี้ไปใส่เบิงใช้ติดต่อกันอย่างน้อย สองถึงสี่ กระปุกขึ้นไปนะคะเซียนส่องบอกเลยว่าเห็นผลลัพธ์ชัดเจนหน้าขาวใสขึ้นนะคะฝ้ากระดูจางลงนะคะแล้วที่สำคัญกระปุกเขียวๆหน่อยๆนี่ทาแค่ก่อนนอนอย่างเดียวอยากงามไว้โบกเขาหลายๆอยากงามซ่าอยากประหยัดกะทาบางๆได้เห็นผลให้กันแต่มันสิซ่าแน่จักหน่อยช่องทางการติดต่อค่ะ นี่เลย ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ นะคะเป็นเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์นะคะเบอร์เดียวกันนะคะสั่งปุ๊บนะคะ สองถึงสาม วันได้รับของแน่นอนนะคะเซียนส่องดูแลเองหมดเลยถ้าผู้ใดมีไลน์ add ไลน์มาจะง่ายกว่านะคะ เอ่อใส่เบอร์นี้ลงไปเพิ่มเพื่อนจาก ไอ ดี ก็ได้นะคะหรือว่าเพิ่มเพื่อนจากหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้นะคะกรอกเบอร์นี้ลงไปค่ะค้นหาปุ๊บนะคะชื่อไลน์จะขึ้นมาว่าบุญนำโชคสามนะคะจะเป็นรูปบุญนำโชคใส่เสื้อสีขาวนะคะแต่ให้คุณพ่อคุณแม่เพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชทไว้เนาะว่าสนใจครีมนะคะคนที่เขาไปตอบเป็นเซียนส่องเองนะคะฝากไว้ด้วยนะคะพร้อมส่งให้ทุกวันเลยนะคะมื้อนี้ก็มีรอบส่งนะคะแพ็คเสร็จแล้วมื้อนี้ตัดยอดไว้แน่นะคะเออสิไปธุระนะคะก็เลยตัดยอดแล้วแพ็คเสร็จแล้วจะไปส่งให้นะคะส่งของให้ทุกวันค่ะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้รับนะคะสั่งกับเซียนส่องบ่มีว่าบ่ได้รับของเนาะอ่ะโอเคนะคะฝากความสวยความงามไปแล้วมาเบิ่งแนวทางตัวเลขกันต่อค่ะ เปิดสำนักแรกของคลิปนี้นะคะจวดจาดฟาดยาวเลยนะคะเกินไหวตั้งแต่ต้นคลิปแล้วแนวทางของเซียนโคราชค่ะ เลขลาวมือแรกนี้เซียนส่องอยากให้ทุกท่านทุกคนจับตามองแนวทางของเซียนโคราชดีๆนะคะได้บอกไปแล้วว่าเพราะอีหยังเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ ลาวมือแรงนี้นะคะลาวพัฒนาสิบเจ็ดมีนาคมหกแปดของเซียนโคราช ให้โตเด่นโตวิ่งโตรูดมาสองโตค่ะเด่นวิ่งรูดไปที่หนึ่งกับศูนย์อ่าลักร้อยไหมามือนี้นะคะมีเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขหกเลขเจ็ดค่ะ ส่วนเลขจับคู่นะคะที่เซียนโคราชจับมาให้นะคะมีสามศูนย์ค่ะคุณพ่อคุณแม่ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ สามหนึ่ง หกสาม เจ็ดสาม หกเจ็ด และก็หกหนึ่งค่ะ โตกันเมื่อนี้สามหางนะคะ กันไปที่หนึ่งศูนย์ สี่สาม และก็เจ็ดหนึ่งเนาะถ้าสิถามมาเมื่อนี้นะคะเซียนโคราชเน้นตัวใดเป็นพิเศษนะคะเซียนซองวงกลมแดงๆไว้แล้ว เซียนโคราชเน้นหนักไปที่เลขสามศูนย์ค่ะ หกศูนย์ สามหนึ่ง หกสามแล้วก็หกเจ็ดค่ะ นี่คือตัวเน้นพิเศษในวันนี้นะคะฝากเลขสามโตมานำสี่หางค่ะ ศูนย์หกสาม หนึ่งหกสาม ศูนย์เจ็ดสามแล้วก็หนึ่งเจ็ดสามค่ะ แล้วก็มีเลขสี่ตัวฝากมาด้วยหนึ่งหางด้วยกันนะคะก็คือหกศูนย์หกสามนั่นเองค่ะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่คะ แนวทางของเซียนโคราชนะคะลองเลือกพิจารณาเบิงค่ะ มักคู่ใดบ่เออมักโตเพิ่นเน้นบ่คือโตบ่เน้นจังใดกะลองเลือกเบิงค่ะแต่เซียนซองคิดว่าในโตเลขชุดนี้นะคะมือแรกนี่สิต้องพา เอฟ ซี โชคมาแน่นอนนะคะ เออเพราะว่าฉายาเพิ่นนี่คล้องฉายามาสิบ่เคิงปีแล้วบอกคุณบอกคุณแม่เออบ่ธรรมดาเนาะอ่ะแคปหน้าจอค่ะ โอเคแล้วเนาะ ไปต่อกันเลยนะคะจวดจัดฟาดยาวนะคะสำหรับแนวทางที่สองนะคะแนวทางที่สองมาต่อกันที่ของพ่อเซียนสองห้องค่ะ เพอบ่ได้คือกันพ่อเซียนสองห้องก็ได้ วันนี้นะคะลาวพัฒนาของเซียนสองห้องนะคะเด่นวิ่งรูดไปที่ห้ากับหกค่ะ จับสี่โตมาฝากหนึ่งหางนะคะเก้า สอง ห้า หกค่ะ ส่วนเลขสามโตนะคะพอให้มาสามหางด้วยกัน มีสองห้าหก สองห้าเก้าและก็สองหกเก้าค่ะ ส่วนเลขจับคู่นะคะมือนี้พอเซียนสองห้องจับมาให้มีเลขห้าหกค่ะ ห้าเก้า หกเก้า หกสอง เก้าสอง ห้าสองค่ะ กันแน่ว่าสั่นกันเบิ้ลแน่ถอเออห้ามือแรกมันเบิ้ลอีกเบิ้ลดีซะเหลือเกินเลขล่างมือแรกนี่เออเบิ้ลไปที่ห้าห้าและกะหกหกค่ะ ถ้าสิถามว่าตัวใดที่พ่อชอบเป็นพิเศษเนาะก็คือ เน้นให้สี่หางนะคะมักไปที่เลขห้าหก ห้าเก้า หกเก้าและกะเก้าสองค่ะคุณพ่อคุณแม่ นี่ก็คือแนวทางมือนี้ของพ่อเส้นสองห้องนะคะแคปหน้าจอได้เลยค่ะ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะโอเคไปโอเคแล้วเนาะ มาถึงสำนักที่สามสำนักสุดท้ายของคลิปนี้ บอกได้เลยว่ามือนี้มีที่เด็ดนะคะที่เด็ดเป็นพิเศษนะคะปู่หกหนึ่งแปดซุ่มเงียบนะคะปล่อยแนวทางลาวพัฒนาในมือนี้ บอกว่าสูตรนี้คัดเน้นพิเศษให้แล้วนะคะสี่คู่เงินไหลมาวสันเป็นสูตรเงินไหลมาวสันปู่ซุ่มเงียบตั้งซื้อแนวทางนี้นะคะสูตรนี้ไว้ให้เลขจับคู่มา สี่คู่สี่หางเท่านั้นนะคะลองเบิ่งคุณพ่อคุณแม่สิเป็นงวดแรกแหกมานบ่ถ้าเขาในสี่หางนี่ว้ายคือสิได้ขอตาสูตรนี่จากปู่ซุ่มเงียบหะละเนาะอ่ะนี่ค่ะ ลาวพัฒนานะคะสิบเจ็ดมีนาคมหกแปดของปู่ซุ่มเงียบให้เลขจับคู่มาสี่คู่สี่หางนะคะมีเลขหกหนึ่งค่ะ สามหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าแปดว่าสั่น หกหนึ่ง สามหนึ่ง เก้าเจ็ด เก้าแปด ชื่อแนวทางนี้สูตรนี้เรียกว่าสูตรเงินไหลมาว่าสั่น ลองพิจารณาเบิ่งมากกระจัดคัดกระพานคือเก่านี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่ล่อลุ้นกันมื้อแลงนี้นะคะจะได้ฮู้แล้วล่ะเออสูตรไหลเงินไหลมานี่สิเข้าบ่นะคะสองทุ่มครึ่งก็ได้รู้แล้วนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่มักก็ลองเอาไปติดไปจับไว้นะคะถ้าบ่มักก็ผ่านคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ อ่าโอเคนะคะชัดเจนครบถ้วนนะคะคลิปนี้รวมให้แล้วสามสำนักนะคะลองพิจารณาเบิ่งนะคะแต่ว่ากะอยากให้ทุกท่านนะคะถาฟังถาเบิ่งแนวทางของพ่อสุระน้ำแน่อีกหนึ่งแนวทางนะคะเดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้สิโทรสัมภาษณ์พ่อให้ละกันนะคะเบิ่งให้ครบจะได้พิเคราะห์ถือว่าเลขลาวมื้อแลงนี้ตัวใดเป็นตะคือตัวใดเป็นตะมาตัวใดเป็นตะผ้าเฮาชกเฮาหมาเนาะจังใดมื้อแลงนี้นะคะถ้าผู้ใดติดตามผู้ใดลงทุนไปเจนซองกับขออวยพรให้ทุกท่านนะคะสมดังปรารถนาเฮงเฮงรวยรวยนะคะรวยรับทรัพย์กันมื้อแลงนี้ขอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เฮมีเงินมีทองใส่กันเนาะสำหรับคลิปนี้เซียนส่องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะจากใดคลิปหน้าฝากติดตามไว้น้ำแน่เนาะขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ